For example, I want to go to Hua Hin. I want to go to Hua Hin. Where do you want to go in Thailand? Chiang Mai. You want to go to Chiang Mai? Why?
Bye bye.
Bye bye. Good luck with everything.
Thank you.
Hi, my name is ทักษณาตะวันเที่ยง You can call me Fame. สวัสดีค่ะ เฟรมทักษณาตะวันเที่ยงค่ะเราก็จะไปสำรวจการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
วัตถุประสงค์ เพื่อสำรวจการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ขอบเขตการศึกษา ประชากรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ทั้งหมด กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอยุธยานุสรณ์จำนวน 108 คน วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเป็นแบบสำรวจ ด้วยข้อคำถาม แบบเลือกตอบ Checklist Normal จากนั้นได้นำแบบสอบถามทุกชุดมาตรวจสอบความถูกต้องสมบูรณ์ก่อนบันทึกข้อมูลและประมวลผล ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เพื่อการนำไปรณรงค์ส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ระยะเวลาการสำรวจตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พศ 2566 ถึงเดือนมกราคม พศ 2567
เราก็ไปดูบรรยากาศการสัมภาษณ์น้องๆกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อออโต้ค่ะ
ชื่อไอริสค่ะ
ประกาศค่ะ
ชื่อคาฟิลครับ
ชัยกวินินเถื่อนครับ
อยู่มอะไรกันคะ
ม.2ค่ะ
ม.2ค่ะ
ม.3ครับ
ม.3ค่ะ
ม.1/4ครับ
ว่าตัวเองมีพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษมากขนาดไหน
ปานกลางค่ะ
ก็พอมีบ้างค่ะ
ปานกลางครับ
ปานกลางที่กลางกลาง
น่าจะปานกลางค่ะ โอเค
ทักษะภาษาอังกฤษใดที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด
ประมาณพูดกับฟังประมาณนี้
ฟังซะส่วนใหญ่ค่ะ
ฟัง แล้วก็พูดนิดหน่อย
น่าจะเป็นอ่านค่ะ
เป็นการฟังแล้วก็การอ่าน
นอกจากการเรียนแล้วใช้ภาษาอังกฤษในเรื่องใดมากที่สุด
การอ่านซีรีส์ค่ะ
ดูซับซีรีส์ค่ะ แล้วก็ฟังเพลง
ส่วนใหญ่ก็ชอบเอาไปพูดกับเพื่อนอะไรอย่างนี้
ฟังเพลงส่วนมากพี่ฟังเพลง ใช่
ฟังเพลง
มีความมั่นใจในการคุยกับคนต่างชาติมากแค่ไหน
ก็ พอตัว
ก็พอคุยได้ค่ะ
การ เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ
โอเค
น้อยพี่ไม่กล้าพูดกับใครมากกลัวพูดผิด
ไม่มากค่ะน้อยค่ะ ไม่กล้าคุย
เมื่ออยู่ที่โรงเรียนใช้ภาษาอังกฤษกับใครมากที่สุด
ใช้กับอาจารย์ค่ะ
Teacher ค่ะ
อันนี้คืออาจารย์คือคนไทย Teacher โอเคค่ะ
Teacher ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะใช้กับเพื่อนเป็นส่วนใหญ่
ขอบคุณค่ะ
กับครู teacher แล้วก็เพื่อน ส่วนมากคุยกับเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กับครูชาวต่างชาติที่สอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สรุปผลการสำรวจการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอยุธยานุสรณ์พื้นฐานในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน อันดับที่ 1 ระดับปานกลาง คิดเป็น 58.33%อันดับที่ 2 น้อย คิดเป็น 37.04%อันดับที่ 3 มาก คิดเป็น 4.63%ทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ฟังคิดเป็น 42.59%พูดคิดเป็น 24.07%ไม่ได้ใช้เลย คิดเป็น 20.37%การใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันที่นอกเหนือจากการเรียน อันดับ 1 ไม่ได้ใช้เลย คิดเป็น 31.48%อันดับที่ 2 ฟังเพลง คิดเป็น 25.93%อันดับที่ 3 สนทนาพูดคุย คิดเป็น 20.37%ความมั่นใจในการคุยภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติ อันดับ 1 ปานกลาง คิดเป็น 50%อันดับ 2 น้อย คิดเป็น 48.15%อันดับ 3 มาก คิดเป็น 1.85%เมื่ออยู่ที่โรงเรียนใช้ภาษาอังกฤษกับบุคคลใดมากที่สุด อันดับที่ 1 ครูชาวต่างชาติ คิดเป็น 51.85%อันดับที่ 2 ครูคนไทย คิดเป็น 37.04%อันดับที่ 3 เพื่อน คิดเป็น 11.11%
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการสำรวจของเรานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ